ผมจะพูดเสมอเลยเหมือนเวลาเรามีสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันเหมือนเป็นพาสปอร์ตใบหนึ่ง ให้ เข้ามาสู่ประเทศสเก็ตบอร์ดได้
First thing that surprised me when I came the first time was how good Thai skateboarders were. There's been a strong thing in Thailand for a long time, which I didn't know before. But the skateboarding here started same time as Switzerland, I want to say like late 80s. And yeah, Thai skaters were really good, even though there was no skate park and no really good place to skate yet, but I was amazed at how good Thai skaters were.
เมื่อก่อนเราเจอแต่เด็กวัยรุ่น 15 16 17 นะครับ ทุกวันนี้เราเจอ target ที่แบบ 5 ขวบ 6 ขวบ มันกลายเป็น generation ที่แบบเล็กลงไปอีกนะครับอยากถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับ เราคาดการณ์ไว้เลยว่าอีก 10 ปีข้างหน้าครับ เด็กสเก็ตในเมืองไทยเราแม่งเก่งแน่นอน
ใช่ครับดีที่เขาคิดอย่างนั้นเขาได้มองในมุมหนึ่งที่ว่าเอ้ยมันไร้สาระอย่างป้ายเนี้ยเจ้าโค้ดเด็กแสบๆเลยทุกคนรู้จักปี 2018 ผมพาโค้ชไปจีนโค้ชยืนที่ 2 งานระดับโลกโค้ชมีถ้วยรางวัลโยนไว้เต็มออฟฟิศนี้เต็มไปหมดเลยมีทั้งเหรียญมีทั้งอะไรเงี้ยนั่นแหละนั่นคือเรื่องไร้สาระของเด็ก
เด็กรุ่นใหม่ๆที่โชคดีทั้งหลายถ้ามีสถานที่เล่นเยอะขนาดนี้อยากให้ทุกคนตั้งใจเล่นซึ่งจากพวกผมในยุค 20 ปีแล้วการที่จะได้ไปต่อการได้ไปเล่นต่างประเทศการที่จะวางเป้าหมายว่าชีวิตจะไปทางไหนต่อกับสเก็ตมันไม่มีแต่ปัจจุบันณเวลาเนี้ยโอลิมปิกเขามีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าคุณเดินไปในทางที่คุณวางไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยผมว่ามันก็ ไม่ไกลอ่ะ
ทางสปอนเซอร์ผมเนี่ยเขา เหมือนแกล้งผมแต่คือเขาเป็นการฝึกฝนผมก็คือว่าเขาใช้คำพูดเขาว่าไอ้จีถ้าเกิดมึงแข่งไม่ชนะมึงก็ออกเลย1ใน3เราก็เลยเหมือนแบบเราต้อง1ใน3ตลอดเวลาจนมาถึงงานที่รู้สึกว่าประทับใจจริงก็เป็นเอเชียนอินดอร์เกมปีแรก ที่จัดที่สุพรรณกดดันแต่ว่าตลกมากก็เพื่อนแม่งโทรมาเพื่อนมาดูในทีวีอยู่เขาบอกว่าไอ้จีมึง run แรกเล่นไม่ดีเลยมึงเล่นให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรอวะแต่ท้ายก็ กดดันแต่ก็ผ่านมาได้ที่3ดีใจมากโชคดีมากเลยเพื่อนที่แข่งด้วยกันก็ดีใจด้วยแต่ก็มีแอบพูดว่ามึงไม่เคยเจ็บไอ้จิ <laughs> อะไรแบบนี้เคยมีบ้าง
คนจะบอกเป็นกีฬาก็ได้ มีจัดการแข่งขัน แต่คุณจะไม่เคยเห็นกีฬาไหนเลยที่แบบว่าเฮ้ยคู่แข่งเล่นลงแล้วแบบโอ้ยอีกคนนึงแบบเชียร์แบบเฮ้ยดีใจกับมันด้วยมันเล่นลงอะไรเงี้ยนะเรารู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่เราแข่งกับตัวเองมากกว่า แล้วก็ทุกคนอยู่กันเหมือนพี่น้องนะครับ จริงๆมีการแบ่งปันกัน เรารู้สึก เราอยู่ใน culture นี้แล้วเราสบายใจ ใช่ ที่จริงๆเลยนะ เหตุผลจริงๆที่มาเปิดร้านเนี่ยนะ คืออยากมีเวลามาเล่นสเก็ต อยากมาเล่นสเก็ตที่ผมอ่ะ ก็เลยอ้างเมียว่าจะเปิดร้านครับ
ทุกวันนี้ดูได้เลยครับว่าโปรทุกคนอ่ะมี skate park อยู่หลังบ้านแน่นอน ไม่ต้องโปรหรอกเด็กสเก็ตเมืองนอกทุกคนนะครับเขาก็อยากมี park อยู่หลังบ้านทุกคนก็เลยตัดสินใจนะครับกับพี่จักรเนี่ยครับว่าโอเคงั้นเราต้องทำอะไรขึ้นมาบ้างแล้วทำเองเลยแล้วกันตัดสินใจก็เป็นหนี้เป็นสินมาเลยครับแล้วก็ลุย skate park อย่างเต็มระบบ
เมื่อก่อนมันแบบมัน underground อ่ะมัน outcast อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รับการยอมรับแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่แคร์มันสนุกดีเราก็ชอบแบบนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้มันก็เปิดกว้างมากขึ้นคนหลายๆกลุ่มก็ได้เข้ามาสัมผัสได้เข้ามาเล่น มันก็มีเรื่องใหม่ครับผมว่ามันมีเรื่องใหม่เข้ามามันมีกลุ่มคนใหม่ๆมี generation ใหม่ๆทั้งแบบเด็กๆเลยอายุเยอะๆเลยก็แบบก็มีมาจากที่เมื่อก่อนไม่มี
เหมือนกีตาร์มันสเก็ตบอร์ดมันเหมือนกีตาร์คลาสสิกหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันไม่มีทางจบทางสิ้น แล้วมันก็สามารถแตกฉานได้ด้วย คนในยุคใหม่ๆที่อาจจะเล่นใหม่ อาจจะคิดได้บรรลุได้มากกว่าผมอะไรแบบนี้เลยผมคิดแบบนั้น
ถ้าความแตกต่างของ 10 ปีที่แล้วกับ 10 ปีนี้นะครับ ในมุมมองของผมเนี่ยที่อยู่หลังกล้องเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่อง skill การเล่นสเก็ตครับ ก็คือเด็กสมัยนี้จะพัฒนาเร็วขึ้น เนื่องจากว่ามีพวกสื่อโซเชียลมีเดียหรือสื่อต่างๆ ให้เห็นเยอะขึ้นนะครับ เพราะถ้าสมัยก่อนคือเราไม่ค่อยมีสื่อเยอะให้เสพเราจะแบบกว่าวิดีโอดึงจากอเมริกาจะหลุดมาเมืองไทยได้นี่คือแบบยากมาก แล้วสมัยก่อนเราจะดูเป็นเทป VHS กันก็คือต้องใส่เข้าไปแล้วกรอกินเทปบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง หรือแบบภาพมี glitch บ้างก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้เยอะครับ เยอะเลย
Well, so obviously I'm not Thai, but Preduce is a Thai brand, so we always want to represent the Thai heritage. Whether it's by working with local artists or having element of Thai culture or Thai design in the design, or yeah, we always try to represent Thailand in what we do. Like if you watch our videos, it's Thai music, like.
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ
There's really a lot of Thai influence. So I think that's what makes us unique.
ก็ ชอบขายของมือสองมั้งอะไรอย่างงี้ชอบอะไรที่มันเป็นแบบไม่เหมือนคนอื่น เหมือนแบบว่าคือก็จะชอบในแบรนด์บางแบรนด์ที่มันเหมือนกับของคนอื่นเขาแต่ว่าก็จะชอบในบางอย่างที่ไม่เหมือนเขาก็จะเอามารวมไว้ที่นี่
หลายหลายแบรนด์ที่เราขายค่อนข้างเป็นแบรนด์เล็กๆเป็นแบรนด์ที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักนะเพราะว่าหนึ่งเราต้องการ present แบรนด์พวกนี้ให้คนไทยได้มีตัวเลือกมากขึ้น
เราเป็นรองเท้าที่ไม่มีชื่อไม่มีแบรนด์ไม่มีอะไรเลยซึ่งมาตั้งขึ้นมารองเท้าคอนเซปต์ง่ายๆเลยคือมีลูกกระสุนมันมีค่าก็เมื่อถูกเป้าหมายไม่มีค่าก็จบ
เด็กสเก็ตบอร์ดต้องเท่แค่ไหน อันเนี้ยมัน ผมว่าก็เป็น key สำคัญนะมันเป็นถ้าจะบอกว่ามันเป็นกีฬามันกีฬาอีกประเภทที่ มันไม่มียูนิฟอร์มไงมันได้ใช้จินตนาการแค่แต่งตัวอยู่ก็ได้ใช้จินตนาการละ
แต่เด็กสเก็ตมี character เดียวครับดูกวนตีนแต่งตัวยังไงก็ดูกวนตีนแต่งตัวสะอาดยังไงก็แตกต่างเพราะลงเสื้อกางเกงเขาจะมีรอยเปื้อนรอยขาดแม้จะเป็นเสื้อใหม่คือใส่ไปแป๊บเดียวเขาก็จะมีรอยเพราะเขาใส่เล่นสเก็ต
เผลอๆไม่ต้องถือสเก็ตหรอกแค่เดินลงมาแล้วรองเท้าอ่ะมันเป็นรูอ่ะมันเป็นรูมันมีรอยปาดอ่ะมันก็จะรู้แล้วว่าไอเนี่ยแม่งเด็กสเก็ตมันเป็นอย่างนี้เลยนะมันแบบเป็นแค่เห็นเลยว่าแบบเห็นรูอ่ะแม่งเด็กสเก็ตละไอนี่แม่งเด็กสเก็ตแน่นอน
ส่วนหนึ่งอ่ะพี่ว่าน้องน้องหลายๆคนที่จะเริ่มเล่นอ่ะเวลามาร้านสิ่งหนึ่งที่เขาจะกลัวคือเขาจะรู้สึกแบบกลัวตัวเองจะดูโง่หรือ <laughs> คือไม่ต้องกลัวครับพี่ก็โง่มาก่อน <laughs> ทุกคนที่ขายของอยู่วันนี้ไม่รู้มาก่อนทั้งนั้น หลายๆคนกังวลพี่ผมจะต้องใช้แผ่นผมใช้เท่านี้ใช้ truck เท่าไหร่คือบางทีเราเสพข้อมูลในออนไลน์เยอะเนี่ยบางที มันก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อการเล่นหรอกครับทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราหมดคือสเก็ตบอร์ดมันไม่ได้มีกฎมีเกณฑ์อะไรฉะนั้นเอาที่สบายใจเลย
ถ้าคุณมาซื้อกับสเก็ตที่เป็น owner skater นะครับแน่นอนว่าคุณอยากรู้อะไรคุณอยากได้ท่าอะไรคุณอยาก trick คุณอยากถามอะไรก็จ๊อกกระแจ๊กแน่นอนละมันตอบคุณหมดแหละพาไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็อยากแนะนำว่า support the local นะครับแล้วก็ซื้อสเก็ตกับร้านที่เจ้าของเป็น skater นะครับ
เด็กสเก็ตเขาต้องการจะพัฒนาสังคมสเก็ตอยู่แล้ว คือจุดมุ่งหมายจะคล้ายๆกัน คืออยากมีที่เล่นที่ดี อยากมีกลุ่มสังคม community ที่ดีอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้คือถ้าเกิดในที่สุดเงินกลับมาลงที่เด็กสเก็ตในวงการเองอ่ะเขาก็จะพัฒนาขึ้นมากันได้เองครับผม
Yeah, also if you come to a skate shop, the person behind the counter, he skates board too, right? So he's going to be able to advise on the right product and then where you should go skate, like how to basically be welcome in the community.
ใช่
When if you just buy online or if you buy in a mall, you don't get that kind of welcoming
จะไม่มี customer service เหมือนกัน
feeling, I feel. Yeah, no customer service, yeah.
ใช่
อย่าง DREG เรานะครับไม่ว่าจะเป็น DREG Tricket Preduce หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นแบรนด์ในเมืองไทยเรา เหล่านี้มีการ support เด็กสเก็ตกันหมด เงินของเขาที่ได้จากลูกค้ามา คุณรู้ไหมว่าเขาเอาไปไหนบ้างนะครับเขาก็จะเอาไปให้กับ support กับทางทีมเขานะครับผลักดันกีฬาวงการต่อไปเขามันเป็นฟันเฟืองเดียวกันหมดที่จะขับเคลื่อนวงการให้มันต่อไปลองคิดดูว่าถ้าเกิดไม่มีร้านเหล่านี้เกิดขึ้น ไม่มีคนคอยผลักดันตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอนว่าวงการนี้มันดับแน่นอน
ถามว่าเราขายของทุกอย่างเนี่ยไปไหนทุกคนไม่เคยรู้เลย ปีที่แล้วผมผุดทำสนามขึ้นมา ซึ่งผมอยากมีสนามผมพอผมทำสนามเนี่ยผมเปิดมาเล็กๆน้อยๆมันมีครอบครัวหนึ่งตอนแรกส่งลูกมาเล่น พ่อไปรับไปส่ง ตอนหลังพ่อเล่นด้วย แม่เล่นด้วย ความสุขเนี้ย คุณหาไม่ได้ คุณหาได้จากกีฬาประเภทนี้คือ เขาเล่นด้วยกันหมด
ช่วงผมจำไม่ได้ว่าช่วงกี่ขวบ2 ขวบกว่าๆเนี่ยนะครับขึ้นไปยืนบนสเก็ตแล้วไถเพื่อที่จะลงทางลาดชันลงมาคนเดียว ซึ่งโอเคเราแปลกใจแล้วหลังจากนั้นผมลองเรื่อยๆอ๋อและอย่างหนึ่งคือข้อสำคัญเลยสำหรับ เวหา เขาล้ม ร้องแต่เล่นต่อ น้องๆที่ได้เล่นสเก็ตมันจะเพิ่ม skill ในทำให้คุณแบบมีความอดทน มีความมั่นใจ มีความกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆมันสร้างหลายอย่างนะครับมันสเก็ตบอร์ดมันหลายอย่างจริงๆมันมากกว่านี้ด้วยซ้ำ
สนุกนะไม่ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแพ้เลย การแพ้ผมยอมแพ้ได้หมดทุกคนเลยเพราะว่าจะเล่นในสนามหรืออะไรเงี้ย แต่ผมได้เห็นคุณเล่นต่อในปีนี้คุณยังเล่นต่อ ปีหน้าคุณยังเล่นต่อ ปีต่อไปคุณยังเล่นต่อ แล้วคุณส่งมอบเรื่องนี้ให้คนอื่นนะผมว่ามันดูมีความสุขนะ แพ้แต่มีความสุขอะ
ร้านสเก็ตบอร์ดเหมือนวัด ถ้าเรา ลองจินตนาการว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยเป็นศาสนาหนึ่งเนี่ยคนที่อยู่ร้านนี่ก็เป็นหลวงพ่อเลยเวลาคนอยากมาหาความรู้อยากจะมา ฟังเรื่องราวต่างๆแล้วก็จะมีหลวงพ่อหลวงพี่ <laughs> คอยบอกแนะนำว่าเฮ้ยไอ้วัฒนธรรมเนี้ยมันเป็นยังไงนะเราก็ส่งต่อ วัฒนธรรมสเก็ตบอร์ดกันต่อไป ส่งให้กับคนลูกค้าคนหน้าใหม่หน้าเก่าก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลมา enjoy กันเหมือนกับว่าเฮ้ยวันนี้กูได้บทสวดมาใหม่เว้ยหลวงพี่สวดได้อย่างบทนี้นี่ผมสวดอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เมื่อคืนนี้ได้บทใหม่มาอะไรเงี้ย
สเก็ตมันก็คือสเก็ตบอร์ดแหละมันก็คือแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรมากครับแค่เล่นให้มันสนุกให้มันรู้สึกว่าวันนี้กูเล่นแล้วกูแบบ happy อ่ะก็พอแล้วนะครับการเข้ามาในวงการสเก็ตอ่ะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับไม่ต้องกลัวรุ่นพี่ว่าแบบว่ามันจะคอมเมนต์มันน่าจะหมดยุคนั้นไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นแบบนั้นครับก็ขอให้เข้ามาครับแค่ทักทายกันก็เป็นพอแล้วนะครับอย่างที่บอกครับใครสนุกชนะ สเก็ตดีเสมอก็มีแฮชแท็กนี้กันอยู่เนี่ยครับ
Skateboarding is very inclusive. Doesn't matter your race, your age, your background, your religion, your sex, your sexual preference. I think skateboarding is a very open community. You just need a skateboard and skate, and then you're a skateboarder. You know? Well, thanks for all the support during those years. Like if we can do all of this, it's because of you guys. And then for everyone, just keep skating. I think it's the best thing ever, so have fun and keep skating. Don't take it too serious too. Don't try to be, you know, don't skate because you want to be sponsored or be a pro skater. That's not the way. You should just skate to have fun. And then if it's meant to be, it's meant to be.